สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาชมรถพร้อมส่งนะครับผมจากอู่สุนทรการช่างนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นรถที่ลูกค้าได้มาสั่งจองเอาไว้นะครับผม ก็ดำเนินเรื่อง ไฟแนนซ์นะครับ ผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็เตรียมจัดส่งนะครับผมคันนี้ เป็นของลูกค้าจากจังหวัดราชบุรีนะครับผม เตรียมขึ้นรถสไลด์นะครับ เตรียมขึ้นรถเย็นนี้นะครับผม วันนี้นะครับก็ เตรียมตัวนะครับทำความสะอาดนะครับผม ทำความสะอาดแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับผม อันนี้ก็ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังอยู่ในขั้นตอนกำลังลงน้ำยานะครับผม ภายในก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ ภายในกำลังลงน้ำยาลงแว็กนะครับผมเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ถอดออกมาทำความสะอาดให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดนะครับผม รถก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ พอล้างเสร็จก็มาลงน้ำยา เงาอีกรอบหนึ่งนะครับ คัสซีนะครับ พวกช่วงล่างก็ เวลารถจะออกนะครับ ก็จะพ่นสีเก็บให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็พ่นให้แล้วเรียบร้อยนะครับ พ่นสีดำกันสนิมให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แหนบนะครับก็เสริมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งแหนบหน้าแหนบหลังนะครับผม ยางใหม่6เส้นนะครับ กระทะใหม่6ลูกนะครับผม คันนี้ก็ลูกค้าขอเป็นแต่ลมเพิ่มนะครับ ก็จัดให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ เช็ดยางนะครับ เช็ดบังฝุ่นนะครับ เงาๆแบบนี้เลยนะครับผม รอบคันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผม ฟังก์ชันของรถคันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับผม แล้วลูกค้าก็ขอเพิ่มเป็น ตัวเกาะ บังฝุ่นหลังนะครับผม เวลาวิ่งนะครับจะได้ไม่ถอยเหยียบนะครับผม ก็จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบตองเจนะครับผม เป็นไฟท้ายแบบตองเจนะครับ ช่วงล่างนะครับ เก็บให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับผม แบตเตอรี่ใหม่ทั้ง2ลูกนะครับ แบตเตอรี่ใหม่2ลูกแล้วก็ กรองดักน้ำนะครับ ส่วนฟิวส์ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นฟิวส์ของ จอนะครับ จอ Android นะครับ แล้วก็ ฟิวส์ของไฟสเต็ปนะครับผม เดี๋ยวพวกโซ่พวกนี้นะครับ ก็จะ ไอ้น็อตจับโซ่ตรงนี้นะครับ ก็จะ ต้อง ขันน็อตล็อกอีก ขันน็อตล็อกกันไว้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเวลารถวิ่งไปนี่มันจะสะบัดนะครับผมก็จะทำให้หลุดง่ายนะครับผมบางทีก็อาจจะถอยเหยียบนะครับผม ก็จะมี ทั้งบังฝุ่นหน้าบังฝุ่นกลางบังฝุ่นหลังเลยนะครับผมก็ต้องขันล็อกเก็บนะครับ ภายในก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับผม โซนภายในคันนี้นะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องของ ไฟสเต็ปนะครับผม แล้วก็มีจอ Android 7 นิ้วนะครับผม สามารถเชื่อม Wi-Fi นะครับ เข้าเล่น YouTube ได้นะครับผม แล้วก็ กล้องมองหลังก็ดูจากจอตัวนี้เลยนะครับผม การใช้งานก็ ลูกค้าเข้าเกียร์นะครับ พอเข้าเกียร์ปุ๊บก็จอก็จะติดขึ้นมาเลยนะครับผม ไฟติดครบหมดแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เช็ดแล้วเรียบร้อยนะครับผม สวยๆเลย ตุ๊กตานะครับมีทั้งหมด 9 ตัวนะครับผม ข้างบนฝั่งละ3นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าอีก3ตัว มีไฟทุกตัวนะครับผมเป็นไฟสีขาวนะครับผม ไฟปาตาเน่นะครับมี 18 ดวงไฟปาตาเน่มี 10 ดวงนะครับผมส่วนสปอตไลท์เดนจิมี 18 ดวงนะครับ เป็นงานปลั๊กทุกตัวเลยนะครับผม ก็เวลาลูกค้าไปใช้งานก็ง่ายนะครับ เวลาไปเข้าขนส่งอะไรอย่างนี้ก็ ดึงปลั๊กออกแล้วก็ขันน็อตออกนะครับ แล้วก็ ปล่อยปลั๊กทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เวลาจะใส่คืนก็ ขันน็อตแล้วก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องไปตัดต่อใหม่นะครับผม แล้วก็มีป้ายนะครับทางด้านบนนะครับ มีเสาธงนะครับ แปลงหน้าเป็นโดมิเนเตอร์นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าตอนกลางคืน กลัวแบบว่าแสงไฟมัน สะท้อนตานะครับ ก็จะมีปลั๊กนะครับ ไว้ให้ดึงออกนะครับผม กันชนเป็นกันชนยื่นย้ำหมุดนะครับ กรอบป้ายทะเบียนนะครับ ผมมีไฟนะครับ แล้วก็มีปลั๊ก เป็นงานปลั๊กนะครับ เป็นงานปลั๊กทุกจุดเลยนะครับผม ก็จะมีปลั๊กเอาไว้ให้ดึงออก นะครับผม เผื่อเวลาจะถอดกันชนออกอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ แปลงหน้านะครับ ก็ไม่มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มนะครับ ก็แปลงมาใส่อยู่ข้างในนี้นะครับ อยู่ในตาไฟเรียบร้อยนะครับผม กระจกนาซานะครับ เช็ดน้ำยาสวยๆแบบนี้เลย คันชักนะครับก็ อัดให้ใหม่นะครับ แน่นๆหนาๆเลยนะครับผม แหนบก็เสริมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็มีกันโคลงหน้าให้ด้วยนะครับ แหนบเดิมมาจากนอกนะครับ จะมีอยู่แค่ฝั่งละ2ตัวนะครับ อันนี้ก็เสริมให้แล้วก็รองให้นะครับผม ตามสเปครถวิ่งดินนะครับ ไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม ถ้าท่านใดอยากเห็นผลงานของรถคันนี้นะครับ ก็ อยู่ใกล้เคียงนะครับ ก็ ติดตามดูได้นะครับ ผมที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ผมก็เดินทางเย็นนี้นะครับ ผมไปถึงลูกค้าบอกว่าขอเป็นฤกษ์พรุ่งนี้เช้านะครับ ผมก่อน 10 โมงนะครับ ก็ ออกเดินทางเย็นนี้นะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามคันนี้ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ